สวัสดีตอนแรกครับพี่น้องครับ สวัสดีวันสงกรานต์ตอนแรงๆครับครับมากินข้าวร่วมกันครับมื้อนี้ มี ลาบหมู กับกุ้งแช่น้ำปลาครับ แก้วลาบเลย ครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆนะครับเด้อวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยเฮามากินข้าวร่วมกันครับ จวด ตัวยังไงเนี่ยนะครับ ลาบหมูเองครับ